สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Five Nights at Freddy's ใน Roblox นะครับ ผมได้มาจากคลิปคลิปหนึ่งนะครับแต่ผมจะที่คลิปนั้นไว้ข้างล่าง คลิปนี้ไปดูกันได้นะ ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ชิ้นแรก cam 1กับ cam 1A ดูก็แล้วกัน
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
พลังงาน เหลือ 96 you suck
I actually worked in that office before you.
1%
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so
โอเค ไม่มีอะไรยังปกติด
I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
ี
You'll do fine.
You can fly ปิดเสียงแม่งน่ารำคาญ ฟ็อกซี่น่าจะมาหลังไอ้พวกนี้ เพราะฉะนั้นดูพวกนี้ไว้ก่อนดีกว่า ปกติแล้วคืนแรกฟ็อกซี่ไม่ได้จะมา ตามหลัก สิ่งปกติแล้วนะ ฟ็อกซี่มันไม่น่าจะมาตอนนี้ ไม่มาตอนนี้ก็แปลกมากแล้วแหละ แต่ก็ดูเผื่อไว้ก่อนว่านี่มันไม่ใช่ Five Nights at Freddy's ปกติ พลังงาน 98% เฟรดดี้ ปกติดี Oh my god เล่น Five Nights at Freddy's ใน Roblox ครั้งแรกเลย นี่มันสุดยอดไปเลย การขยับช้ากว่านิดหน่อย มือไม่ค่อยตามมือเท่าไหร่เลย โอเคอยู่ที่เดิม โอเค เปิดไฟดูสักหน่อย เฮ้ย มันดีเลยจริงเนี่ย อย่างนี้เราตายแน่นอน ปิดไฟ ปิดไฟ เอาปิดดิ ปิด โอเค ก็จะปิด ปิดไฟ โอ้ ดีเลยจัดเลย แย่แล้ว ที่สองนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม โอเค อยู่ที่เดิม ต้องคอยเช็คให้บ่อยๆ เพราะนี้มันเดินเร็ว ก็อยู่ที่เดิม สงสัยจังเลยว่าข้างหลังตู้นี้มีอะไรกันแน่ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสนใจ เราต้องทำหน้าที่ยามให้ถึงที่สุด ตี 3แล้ว ว้าว ตี 3แล้ว ไม่มีอะไร 69% หน้าบอนนี่ที่เขาว่านี่ทุเรศมากเลย ฟ็อกซี่อยู่ที่เดิม ถ้าฟ็อกซี่ออกมาวิ่งนี่มันเป็นยังไงอะไม่เคยเห็น ในเกมเนี่ยนะ มันจะเป็นยังไงกันหนอ คงอาจจะโดนฟ็อกซี่หลอกสักประมาณหนึ่งครั้ง ไม่มีอะไรเลยเหรอ ก็จริงดิ มีประตูเล่นแล้วกัน ประตู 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 ไม่มี นี่ตีแล้วตี 4ไม่มีอะไรเลยอะ นี่ก็ยังไม่มา โอ้ มันช้าเหลือเกิน ยังไม่มา นี่มันจะตี 5แล้วนะ 55% ในคืนนี้ โอเค ฟ็อกซี่ยังไม่มา บอนนี่อะไม่มาอยู่ที่ตี 4อ่ะบอนนี่หาย ปิดแม่งไว้ก่อนแล้วกัน มาเร็วแล้วกัน เกมนี้เราต้องระมัดระวังตัวคนไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ปกติที่มันอยู่หน้าประตูนี่ต้องเป็นยังไง ก็ไม่อยู่ ต้องเป็นยังไงอะ อยู่ที่เดิม วันนี้หาย ปิดแม่งเลย อยู่ไหน ตรงนี้ยังไม่เข้ามาในประตูแน่เลย ว้าว หมดเวลาแล้ว You can relax now นี่คือเวลา relax ของคุณ โอเค